เบื่อไหมล่ะคะ ที่ต้องมาคอยลบ OTP ที่ส่งมาทาง SMS ทางอีเมลบน iPhone กัน เดี๋ยวนี้มีเยอะซะด้วยสิ เพราะว่าบริการต่างๆ เขาก็มักจะส่ง OTP มาให้เรา เวลาที่เราใช้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็อยากจะลบ โดยทั่วไปเราก็ต้องมาไล่ลบทีละอันทีละอันทีละอันมันก็เสียเวลาใช่ไหมคะ ครั้นจะเก็บไว้มันก็รกไปหมดแถมยังกินพื้นที่แล้วก็อาจจะไม่ปลอดภัยด้วย มันจะดีกว่าไหมล่ะคะ ถ้าเราสามารถตั้งค่าให้ลบ OTP อัตโนมัติ ใช้เสร็จลบไปเลย ผู้ใช้ iPhone ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ขั้นแรกเราก็ต้องไปตั้งค่ากันก่อน เริ่มจากเปิดใช้งานการกรอกรหัสผ่านอัตโนมัติกันก่อน โดยเข้าไปที่การตั้งค่าหรือว่า settings แล้วก็กดที่รหัสผ่านหรือว่า passwords แล้วก็กดตัวเลือกรหัสผ่านหรือ password options แล้วเปิดใช้งานป้อนรหัสผ่านและ passkey อัตโนมัติ หรือว่า autofill passwords and passkeys เมื่อเปิดใช้งานการกรอกรหัสผ่านอัตโนมัติเสร็จแล้ว คราวนี้ก็เปิดใช้งานลบโดยอัตโนมัติหรือ clean up automatically ต่อได้เลยค่ะ ชืบ เท่านี้เรียบร้อย เอาล่ะ คราวนี้มาลองดูผลกันเลย เมื่อมี OTP ส่งมาทาง SMS หรือว่าทางอีเมล ก็ให้เรากดใช้รหัสจากที่มันเด้งขึ้นมาบนแป้นนะคะ แล้วก็เลือก Auto Fill อย่าไปพิมพ์รหัสเข้าไปเองนะคะ เพราะถ้าเราเลือกแบบนั้นเนี่ย มันก็จะไม่สามารถที่จะลบ OTP อัตโนมัติให้เราได้ แล้วผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้เลย เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาคอยนั่งลบ OTP กันทีละอันให้ลำบากอีกแล้ว และใครที่มีเคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็มาแชร์คุยกับเอิ้นได้ทางโซเชียลที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ และขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ด้านไอทีและเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ